Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light the shit.
Tate no Yuushaか悪魔か。
ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ShiramiX Channel ครับผมคลิปนี้ผมจะมารีวิวตัวละครชื่อว่านาโอฟุมินะผมจากเรื่อง ผู้กล้าโล่ไม่ใช่ครับผม <laughs> ทุกคนก็น่าจะรู้ดีในชื่อคลิปครับผมผมก็ จำไม่ได้เหมือนกันนะฮะ <laughs> แต่ที่นี่ก็คือเป็นตัวละครที่ มันมาจากเรื่องใช้โล่นะครับผมนะแล้วก็เป็นตัวละครใช้โล่นะครับผมนะในการโจมตีในการป้องกันนะครับบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่โหดมากแล้วก็เป็นพระเอก นะครับ นาโอฟุมินะครับผมนะประมาณนั้นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูการโจมตีการเคลื่อนไหวกันเลยครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผม โอเค เดินซ้ายเดินขวาก็เป็นการวิ่งนะครับผมนะเป็นการวิ่งของตัวละครนะครับต่อไปก็จะเป็นการวิ่งแบบของในเกมแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ มีเอฟเฟกต์การวิ่งแบบสีเขียวแบบนี้เลยนะครับผมการถอยหลังก็จะเป็นแบบกระโดดถอยหลังนะครับผมนะการกระถอยหลังนั่นเองนะท่านผู้ชมนะ ประมาณนี้นะครับโอเคต่อไปเป็นการโจมตีไม่ใช่ดิอย่าเพิ่ง รีบจังเลยเราเนี่ย ต่อไปจะเป็นการกระโดดนะมันกระโดดก็โอ้โห กระโดดได้2ครั้งนะผู้ชมนะประมาณนี้ต่อไป super jump นะผม super jump ได้นะครับผมนี่เลยโคตรสูงเลยนะผู้ชม สูงจนไปถึงอันนี้ ดาวๆเนี่ยอะไรเนี่ย ต่อไปเป็นการโจมตี combo ผมตัว J ครับไป นี่ครับผม เป็นการเรียกนัทยาอะไรไม่รู้นะฮะ น่าจะเป็นการเรียก ลูกน้องมานั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวละครนี้เป็นตัวละครต่างโลกด้วยนะ มันเกิดมาเป็นต่างโลกด้วยเลยผมจำได้แล้ว นะครับ นี่ ประมาณนี้นะผมต่อไป combo ที่2ครับตัว K ครับผม ก็จะเป็นการเรียกนกออกมาโจมตีนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับแม่งเสียงเอฟเฟกต์แม่งดังมากเลย ประมาณนี้นะครับผมต่อไปตัว L ครับผมที่3ครับผม ก็จะเป็นการป้องกันคู่ต่อสู้นะผมนะแล้วก็จะเสียมานาด้วยนะครับผม ป้องกันคู่ต่อสู้แบบนี้เลยครับมันก็จะไม่สามารถโจมตีได้นั่นเองนะผู้ชมนะ โอเคต่อไปผมก็ต่อไปก็จะเป็นการกระโดดแล้วก็โจมตีครับผมนะกระโดดแล้วก็ J ครับ ก็จะเป็นการ ชกหมัดแบบนี้เลยนะครับต่อไปก็ต่อ <laughs> โอ้ ต่อไปกระโดดแล้วก็ K ผมโอ้เชี่ยโอ้ผมชอบ skill นี้อ่ะ ผมชอบ skill นี้กระโดดแล้วก็เตะด้วยนกนะบอกเลยว่าโคตรแรงกระแทกแรงมาก โอเคต่อไปผมกระโดดแล้วก็ L นะครับผม ก็จะเป็นการโจมตีคู่ต่อสู้นะครับผม นะครับ ปึ๊บแบบนี้เลย นะฮะ เหมือนจะเป็นการสะท้อนคู่ต่อสู้แบบโดยใช้โล่นะในการ สะท้อนคู่ต่อสู้นั่นเองครับผมแบบนี้เลยนะครับสมมุติว่าศัตรูเนี่ยจะโจมตีเรานะครับผมมันก็จะแบบเราก็จะกระโดดแล้วก็แบบนี้เลยนะฮะมันก็จะสะท้อนแบบนี้เลยนะครับ โอเคต่อไปผมจะเป็นการกดใช้สูตร skill กันแล้วนะครับผม SD แล้วก็ J ครับไป เฮ้ย ปัง นี่คือเป็นการป้องกันตัวเรานั่นเองนะผู้ชมนะศัตรูเนี่ยจะไม่สามารถเดินเข้ามาได้นั่นเองนะผู้ชมนะ ประมาณนี้ นะแบบนี้เลยนะครับผมไม่สามารถโจมตีเราได้ด้วยนะครับผมแต่ว่าถ้าเรากระโดดล่ะ <laughs> ก็ได้ ทำไม ไอ้เหี้ย what the fuck เป็น skill ที่ ข้อเสีย เยอะมาก แม่งกระโดดข้ามเลยอะ มันไม่ใช่ชีวิตจริงเนาะ นะครับ ต่อไปครับผม SA แล้วก็ J ครับผมไป ก็อันนี้คือจะเป็นการทำให้ศัตรูเนี่ยมาโจมตีเรานะครับมา ปึ๊บประมาณนี้ครับผมนี่เลยครับ เชี่ย อะไรวะเนี่ยเรียกมังกรมาโจมตีหรือว่าเรียกงูวะเนี่ยงง ประมาณนี้นะฮะเฮ้ยเสกมาแล้วก็กัดวับ ประมาณนี้ครับผมโอเค ต่อไปผม SD แล้วก็ K ครับผมไปฮะ อะไรวะเนี่ย <coughs> มันจะเป็นการทำให้ศัตรูเนี่ยกลายเป็นลูกบอลสีเขียวนะครับผม แล้วก็ ล็อกกุญแจนะครับผมโดยโซ่นะ ประมาณนี้ นี่ครับผมประมาณนี้เลยโอ้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ใดมันก็สามารถเสกโซ่ แล้วก็ขังคู่ต่อสู้ไว้ได้ครับผมโอ้โหเป็นอะไรที่ โกงอยู่นะ แต่ว่าไม่โดน damage นะ ทำให้แค่โดนขังแค่นั้นนะ แล้วก็เราก็ไม่สามารถโจมตีได้ด้วยเอาโจมตีได้ อ๋อคือบาง skill มันโจมตีได้จบเลยโอเคต่อไปผม S A แล้วก็ K ผม เอาทำให้ศัตรูมาต้องมาโจมตีเราอีกแล้ว เฮ้ยยังไงต่อ skill แบบไหนอ๋อ เป็นการดูดเลือดของศัตรูแล้วก็ mana ของศัตรูมาด้วยนั่นเองนะผู้ชมนะเป็น skill ที่เอาจริงก็ดีอยู่นะ มันมีแต่ skill ป้องกันนะ ต่อไปผม SD แล้วก็ L ครับผมไปฮะ เฮ้ยอะไรวะ What the fuck คืออะไรเนี่ย <laughs> What อย่าว่านะป้องกันอีกแล้ว น่าจะจริงนะท่านผู้ชมป้องกันอีกแล้ว <laughs> มีแต่ skill ป้องกันชีวิตนี้อ๋อก็มันเป็นตัวป้องกันเนาะ มันเป็นตัวอาชีพป้องกันนะผมนะอาชีพผู้พิทักษ์ โอเค ต่อไปผม S A แล้วก็ L ครับผมไปฮะ ดูสิเหมือนเดิมอีกแล้ว โอเค ต้องให้ศัตรูมาโจมตีแล้วครับไป เฮ้ย โอ้โหเชี่ย บอกเลยว่า มันจะแปลงโล่กลายเป็นสีแดง เหมือนรู้สึกว่าโล่สีแดงตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นการ เปลี่ยนโหมดกลายเป็นโหมดโจมตีนั่นเองนะฮะกลายเป็นแบบ อาชีพโหมดโจมตีหรือว่าโหมดโจมตีได้นั่นเองนะผู้ชมนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่นะ นี่เสกเป็น โล่สีแดงแล้วก็โจมตีไปนะครับผมประมาณนี้ โอเค แล้วก็ตาสีแดงด้วยไม่โคตรเท่เลยว่ะ จริง จริงนะครับท่านผู้ชมเอ้ย ประมาณนี้นะครับผมโอเคต่อไปครับผมจะเป็นการกด S และก็ J ครับผม combo พิเศษนะครับมาไอสูตรพิเศษนะครับS และก็ J ครับผมไปฮะ ก็จะเป็นการเรียกรัฐยาออกมานะครับผมเป็นลูกน้องหรือว่าเป็น ลูกน้องอะไรง่ายๆ เป็นคนร่วมทีมแล้วกันคนร่วมทีมนะแล้วก็เรียกออกมาโจมตีแบบนี้เลยนะครับ โอเคต่อไป S แล้วก็ K ครับผมไปครับ ก็จะเป็นการเรียกลูกทีมออกมาโจมตีคู่ต่อสู้ด้วยการใช้พายุนั่นเองนะครับทอร์นาโดต่อไป S แล้วก็ L ครับผมไปครับ เหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าอันนี้คือจะเสกเป็นน้ำนั่นเองนะครับก็ damage ก็ถือว่าปกตินะครับผมนะท่านผู้ชม โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับอ่ะต่อไปเป็นการกดตัว O นะครับไม่มีอะไรไหมโอ้มีครับผมก็จะเป็นการดูดมานาแล้วก็ดูดเลือดศัตรูนั่นเองนะครับผมแบบนี้เลย นะครับแม่ง ตัวละครแม่งพระเอกกูตัวใหญ่ขึ้นด้วยวะ สุดยอด อ่ะประมาณนี้นะครับผมโอเค S แล้วก็ O ล่ะไม่มีนะครับ ต่อไปให้ผมกดตัว I นะครับผมไปฮะ โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้ เหมือนจะเป็นการ combo คู่ต่อสู้นะไม่ใช่เหมือนจะเป็นการโจมตี combo แบบเขาเรียกว่าปล่อย skill ไปแล้วปุ๊บถ้ามันโดนศัตรูเนี่ยมันจะกลายเป็น combo ทันทีครับผมประมาณนี้ครับอ่ะดูนะ นี่ครับ เนี่ย ถ้ามันโดนปุ๊บมันก็จะแบบโดน combo แบบนี้เลยครับผมท่านผู้ชมก็ถือว่า damage ถือว่าดีนะผมนะในระดับปกตินะครับโอเค ประมาณนี้นะครับต่อไป S แล้วก็ I ล่ะมีอะไรไหม ไม่มีนะครับมันก็เหมือนเดิมนะครับนี่เลย เหมือนเดิมนะครับผม โอเคครับ เหมือนเดิมเป๊ะครับผมโอเคต่อไปก็จะเป็นการกดทำให้ตายกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูทำให้ตายกันเลยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะบอกเลยว่าทำให้ตายของตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ไม่ใช่ เป็นทำให้ตายที่แบบโคตรแบบดีมากนะครับดียังไงหรอ แม่งเอฟเฟกต์แม่งโคตรดีแม่งการเคลื่อนไหวการ movement โอ้แม่งดีมากเลยครับท่านผู้ชมจริงไปครับ let's go ทำให้ตายของ นาโอมิฟูมิ <laughs> นั่นแหละนี่ครับผมก็จะเป็นการใช้พลังสีแดงนะครับผมกลายเป็นพลังโจมตีแล้วก็ใช้พลังราศีไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ล็อกคู่ต่อสู้เย็ดเข้ แล้วก็โจมตีโอ้โหเชี่ย อะไรวะเนี่ย what the fuck แล้วก็ล็อกไปแล้วก็กึบ มันคุ้นๆมากเลยอะฉากนี้อะผมรู้สึกว่ามันคุ้นๆมากแล้วก็ผมเคยดูแล้วใช่แต่ว่าจำชื่อเรื่องไม่ได้ <laughs> ชีวิต โอเคก็ชื่อเรื่องอนิเมะก็จะอยู่ในชื่อคลิปของผมนะตอน ชื่อท้ายคลิปนะครับประมาณนั้นโอเคอ่ะก็ตัวละครนี้ประมาณเท่านี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูคะแนนของตัวละครนี้กันเลยนะครับว่าจะเท่าไหร่กันนะครับคะแนนของตัวละครนี้ผมบอกเลยว่าเอฟเฟกผมให้ไปเลยครับ10คะแนนไปเลยครับผม gameplay ผมให้ไปเลยครับ 10.5 คะแนนครับผมต่อไปก็จะเป็น sprite ตัวละครนะครับ sprite ตัวละครนี้คือผมให้ไปเลยครับ 9.5 คะแนนครับผมคะแนนสรุปของตัวละครนี้ก็จะอยู่ที่ 12.5 คะแนนครับผมประมาณนี้เลยครับโอเคครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะผมจะได้แจ้งเตือนทุกคนในการลงคลิปหรือว่าไลฟ์สดเองครับยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า แล้วก็อย่าลืมดู gameplay หลังจากที่ผมพูดเสร็จด้วยนะครับผม นะฮะเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า Let's go.
勇者か悪魔か、お前のその目で見定めろ。
剣を取るときは必殺を誓った時のみだ。
もらった、もらったぞ。そこだ。流星立て。ラフタイヤ。エアストシールド。どいていろ。ラフタイヤ、ラフタイヤ、エアストシールド。ラフタイヤ。
どうだ。
ラフタイヤ。
剣水を沸かす。今はとにかく逃げろ。
トレースオン。害はないが気がめいるな。
ラフタイヤ
So as I pray. アーチャーでいい。Unlimited Blade Works.
ラフタイヤラフタイヤラフタイヤ
もらったぞ。
ラフタイヤラフタイヤ
先に行くぞ。立ち上がれるなら追ってこい。
Round two. Fight!
エアストシールド。
我が
エアストシールド。カラドボルグ。エアストシールド。ラフタイヤラフタイヤエアストシールド。ピロ
どいていろ。
ラフタイヤシールドプリズンチェンジシールド。ライアンネイデ
我が腰はねじれ狂う。カラドボルグ。
エアストシールド。ラフタイヤシールドプリズンチェンジシールド。ライアンネイデ。
波が終わって俺が元の世界に帰った時、
害はないが気がめいるな。
Final round. Fight!
ついてくるな。
ラフタイヤ。ラフタイヤ。シールドプリズン。
上出来だ。
シールドプリズン。ラフタイヤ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 。シールドプリズン。ピロピロ。ラフタイヤ。ピロ。ラフタイヤ。ラフタイヤ。ピロピロ。
波が終わって俺が元の世界に帰った時。